สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูก้อยนะคะในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ซึ่งเราอยู่ในหน่วยที่สามนะคะ เรื่องหลักธรรมนำความสุข วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนนักเรียนนะคะ ให้รู้จักหัวใจของพระพุทธศาสนา นั่นก็คือโอวาทสามนะคะใครที่ยึดหลักตามโอวาทสามได้ ชีวิตนักเรียนจะมีความสุขความเจริญนะคะ แล้วก็จะ ไม่มีอะไรมาทำลายนักเรียนได้เลยล่ะ ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ ทีนี้โอวาทสามเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน หลายธรรมะนะคะ ที่นำมาประกอบเป็นโอวาทสาม วันนี้ธรรมะที่ครูจะนำมาสอนนักเรียนนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในโอวาทสามนะคะ นั่นก็คือเรื่องของเบญจศีล ดังนั้นวันนี้นักเรียนเรียนกับคุณครูนะคะ หนูก็จะรู้จักโอวาทสามนะคะ ว่าว่าโอวาทสามคืออะไร ทำไมจึงจัดเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนานะคะ แล้วก็มารู้จักเบญจศีลนะคะ ที่ เรารู้กันรู้จักกันสั้นๆว่าศีลห้านะคะ ที่นักเรียนท่องตอนเช้าของทุกวันนั่นแหละค่ะ วันนี้เราจะมาศึกษาให้ลึกซึ้งนะคะ ว่าศีลห้านั้นมีอะไรบ้างนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนก็จะต้องมาเตรียมอุปกรณ์นะคะ ให้กับครูก้อยก่อนเนาะ ก็เตรียมเล่มใบงานวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ที่คุณครูทำให้นะคะ และแจกไปแล้วนะ เตรียมขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เปิดไปหน้านี้เลยค่ะนักเรียนคะ ในหน้า รูปที่เป็นรูปดอกไม้นะคะ แล้วก็มีเขียนตรงกลางว่าเบญจศีล เดี๋ยวคุณครูจะขยายใหญ่ให้นะคะ อ่า เตรียมหน้านี้เลยค่ะ ที่เขียนตรงกลางดอกไม้ว่าเบญจศีล ซึ่งถ้าเราสังเกตให้ดีนะคะ ดอกไม้จะมีอยู่ด้วยกันกี่กลีบเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คือมีห้ากลีบ ห้ากลีบก็เดาได้เลยว่าเบญจศีลก็จะต้องมีทั้งหมดห้าข้อด้วยกันนะคะ เบญจะบอเอยอเบน แล้วก็จอจานตัวเดียวออกเสียงจะ เบญจะในที่นี้นะคะ แปลว่าห้า ศีล หมายถึงข้อห้ามนั่นเองนะคะ นั่นคือข้อห้ามห้าข้อค่ะ ที่นักเรียน ไม่ควรจะทำเลยนะ เราจะมาดูว่าเบญจศีลหรือที่เราเรียกว่าศีลห้า หรือถ้าแปลตามความหมายก็คือข้อห้ามห้าประการนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่คลิปวิดีโอนะคะ ไปเรียนรู้เรื่องของโอวาทสามกันก่อนว่าโอวาทสามคืออะไรนะคะ แล้วจึงจะตามด้วยเรื่องของเบญจศีลนะ วันนี้ก็มีบทเพลงน่ารักน่ารักแทรกอยู่ใน คลิปวิดีโอด้วยนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะร้องตามหรือว่าฮัมตามได้เลยนะคะ วันนี้คลิปวิดีโอค่อนข้างสนุกมากทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปวิดีโอด้วยกันเลยค่ะ
โอวาทสาม เบญจศีล สวัสดีค่ะน้องๆที่น่ารักทุกคน เมื่อครั้งที่แล้วได้รู้เรื่องศรัทธาพระรัตนตรัยไปแล้ว ว่าพระรัตนตรัยนั้นคือแก้วอันประเสริฐสามประการ ประกอบไปด้วย พระพุทธ คือพระพุทธเจ้า พระธรรม คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และพระสงฆ์คือผู้ที่ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า
น้องๆเคยได้ยินคำว่า โอวาทสามกันไหมคะ โอวาทสามนั้นก็คือหลักธรรมที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา และเป็นโอวาทที่พระพุทธเจ้าแสดงแก่พระสงฆ์ค่ะ ซึ่งโอวาทสามนั้นจะประกอบไปด้วย การไม่ทำความชั่ว การทำความดี และสุดท้ายคือการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ค่ะ ในวันนี้พี่จะพาน้องๆไปเรียนกับหนึ่งในโอวาทสามก่อนค่ะ เรามาเรียนรู้กับการไม่ทำความชั่ว หรือเบญจศีลกันก่อนนะคะ เอาละค่ะน้องๆ ตอนนี้ที่โรงเรียนของพัด เต้ย เบิ้ม พักเที่ยงแล้ว เรามาดูกันสิคะว่าพักเที่ยงแล้ว เด็กๆทำอะไรกัน
เอาละค่ะน้องๆ ตอนนี้ที่โรงเรียนของพัด เต้ย เบิ้ม พักเที่ยงแล้ว เรามาดูกันสิคะ ว่าพักเที่ยงแล้ว เด็กๆทำอะไรกัน
นั่นเสียงนกร้องนี่เพื่อนๆ เราไปดูกันดีกว่า
นั่นไง ลูกนกบนต้นไม้ เอาลงมาเล่นดีกว่าเพื่อนๆ พัด เอาไม้เขี่ยเลย เราจะเอาก้อนหินปา
จะดีเหรอ เราว่ามันจะตกลงมาตายนะ อย่าไปยุ่งกับมันเลย
ไม่เป็นไรหรอก
เด็กๆ ทำอะไรกันคะ
เมื่อสักครู่พวกผมได้ยินเสียงนกร้องครับ เลยเดินหา เห็นลูกนกอยู่ด้านบนเลยจะเอามันไปเล่นกัน
ด้วยการเอาไม้เขี่ยและเอาก้อนหินปาเหรอคะ นักเรียนคะ การที่เอาไม้ไปเขี่ย หรือเอาก้อนหินไปปาลูกนกนั้น เราอาจจะทำให้ลูกนกได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้ ถ้าเป็นเช่นนั้นถือเป็นการผิดศีลข้อที่หนึ่งคือ เว้นจากการเบียดเบียน รังแก ทำร้ายหรือฆ่าสัตว์เลย เด็กๆลองคิดว่าถ้าเป็นตัวของเราเอง มีคนเอาก้อนหินมาขว้างปา เราก็ยังรู้สึกไม่ชอบ รู้สึกเจ็บ สิ่งมีชีวิตอื่นๆก็เช่นเดียวกันค่ะ
ครับคุณครู พวกผมจะไม่ทำร้ายหรือเบียดเบียนสัตว์อีกแล้วครับ
ดีมากค่ะเด็กๆ เพราะการที่เราไม่ทำความชั่วนั้น ถือเป็นการปฏิบัติตามหลักธรรมได้เหมือนกันนะคะ
ได้ด้วยเหรอครับคุณครู แค่เราไม่ทำความชั่ว
ใช่ค่ะ สิ่งที่นักเรียนทำเป็นการผิดศีลคือการรังแกสัตว์ ตามหลักโอวาทสามในพระพุทธศาสนาค่ะ ที่สอนให้เราไม่ทำความชั่ว ทำแต่ความดี และทำจิตใจให้บริสุทธิ์ รู้แบบนี้แล้วต่อไปอย่าทำอีกนะคะ
ครับคุณครู
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ วันนี้เพื่อนๆของเราเกือบทำผิดศีลไปหลายข้อเลยนะคะ การไม่ทำความชั่วทั้งปวงนั้น เราจะต้องไม่ทำความชั่ว ทั้งกาย วาจา และใจนะคะ ซึ่งจะตรงกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา นั่นก็คือเบญจศีล หรือศีลห้านั่นเองค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรากลับไปทบทวนกันอีกครั้งนะคะ เราจะได้ไม่ทำผิดเหมือนพัดกับเบิ้ม
ข้อที่หนึ่ง เว้นจากการเบียดเบียน รังแก ทำร้าย หรือฆ่าสัตว์ ดังที่ครูการดาได้สอนเด็กๆไปเมื่อสักครู่นะคะ ข้อที่สอง เว้นจากการลักขโมย หยิบฉวยเอาสิ่งของของคนอื่นที่เจ้าของไม่ได้ให้ ข้อที่สาม เว้นจากการนอกใจคู่ครอง การไม่ซื่อสัตย์ หรือแย่งคนรักจากผู้อื่น ข้อที่สี่ เว้นจากการพูดปด พูดคำหยาบ เพ้อเจ้อ ไร้สาระ ข้อที่ห้า เว้นจากการเสพสิ่งมึนเมาต่างๆ
การเป็นเด็กดีใครใครก็ทำได้ ทำได้ง่ายๆแค่ปฏิบัติตามศีลห้า ข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์ ข้อสองอย่าริเป็นโจรอย่าไปขโมย ข้อสามไม่แย่งคนรักจากคนอื่น ข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหก ข้อห้าออกห่างจากสิ่งมึนเมา อย่าลืมไปท่องจำ เด็กดีต้องไม่ทำผิดศีลห้าข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์ ข้อสองอย่าริเป็นโจรอย่าไปขโมยข้อสามไม่แย่งคนรักจากคนอื่นข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหก ข้อห้าออกห่างจากสิ่งมึนเมา
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ เอ๊แต่ที่ครูการดาสอนยังไม่หมดแค่นี้ใช่ไหมคะ มีใครจำได้บ้างไหมคะ ว่ามีเรื่องอะไรอีกนะ ใช่แล้วค่ะ เรื่องโอวาทสาม การไม่ทำความชั่ว คือละเว้นจากการคิดชั่ว คือคิดในสิ่งที่ไม่ดีทั้งกับตนเองและผู้อื่น การพูดไม่ดี คือการพูดใส่ร้ายผู้อื่น พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ เช่นนักเรียนพูดจาหยาบคายใส่กัน หรือเต้ยพูดกับพลอยว่า เพลินเป็นคนนิสัยไม่ดี ขี้ขโมย ทั้งที่เพลินไม่ใช่คนแบบนั้น เต้ยพูดให้ร้ายคนอื่นแบบนี้ ก็คือการพูดไม่ดีนะคะ ทำชั่วคือการกระทำสิ่งใดๆก็ตาม ที่ทั้งตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน เช่น การขโมยของก็เป็นสิ่งไม่ดีนะคะ แล้วทำให้พ่อแม่เสียใจอีกด้วย และนอกจากนั้น เราก็ควรประพฤติดีให้สม่ำเสมอ ทั้งกาย คือการทำดี เช่น นักเรียนเป็นคนรับผิดชอบทำการบ้านส่งครูตามเวลา วาจา คือการพูดดี พูดจาสุภาพ ไม่หยาบคาย และจิตใจ คือการคิดดี เช่นคิดจะทำข้อสอบด้วยตนเอง ไม่ลอกเพื่อนเป็นต้นค่ะ ที่สำคัญที่สุดคือ การทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสเบิกบาน ถ้าจิตใจเราบริสุทธิ์ก็จะส่งผลให้เราทำดี พูดดี และคิดดีนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ ไม่ทำความชั่วตามหลักโอวาทสามและเบญจศีล ซึ่งเป็นข้อควรละเว้นในการปฏิบัติที่มีห้าข้อ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ สำหรับครั้งต่อไปนั้นจะเป็นเรื่องของการทำความดีตามหลักธรรม เบญจธรรม และสังคหวัตถุสี่จะเป็นอย่างไรนั้น น้องๆอย่าลืมติดตามกันนะคะ อย่าลืมนำหลักธรรมที่ได้เรียนรู้ไปปฏิบัติตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พี่ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เอาละค่ะนักเรียนคะในเรื่องของโอวาทสามนะคะ โอวาทสามคืออะไร โอวาทสามก็คือหัวใจของพระพุทธศาสนานะคะ ซึ่งโอวาทสามในที่นี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ไม่ทำความชั่ว สอง ทำแต่ความดี และ สาม ทำจิตใจให้บริสุทธิ์นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะในเรื่องของการไม่ทำความชั่วนะคะ ก็คือเป็นหนึ่งในโอวาทสามนั่นเองนะคะ การไม่ทำความชั่วเป็นข้อแรกของโอวาทสามเลยนะ นั่นก็คือเราจะต้อง รู้จักเบญจศีล นั่นคือข้อห้าม ห้าข้อในการประพฤติชั่วนะคะ ซึ่งเมื่อกี้เราเรียนไปแล้วนะคะ ว่าข้อห้ามทั้งห้ามีอะไรบ้าง ทีนี้เราก็จะมาทบทวนนะคะ ในการทำแบบฝึกหัดพร้อมกันค่ะ เราจะได้เขียนลงไปด้วยนะ การเขียนก็เป็นการทบทวนความรู้นะคะ แล้วก็ทำให้เราสามารถจดจำสิ่งต่างๆได้มากขึ้นกว่าการฟังนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูแบบฝึกพร้อมกันเลยนะคะนักเรียน เอาละค่ะ มาพบกับแบบฝึกของเรานะคะ เรื่องหลักธรรมนำความสุขนะคะ หรือหลักธรรมนำชีวิตนั่นเองนะ อ้าวมาดูค่ะ ในเรื่องของเบญจศีล เบญจแปลว่าห้า ศีลหมายถึงข้อห้าม นั่นคือข้อห้ามห้าประการนะคะ อ้าวทีนี้นักเรียนก็เขียนชื่อเนาะ แล้วก็นามสกุลนะคะ แล้วก็เขียน เลขที่ไว้ให้คุณครูด้วยนะคะ เวลาคุณครูให้คะแนนจะได้ให้คะแนนได้ง่ายขึ้น เอามาดูตรงกลางเลยค่ะ เบญจศีลนะคะ ก็โอวาทสามเนาะ โอวาทสามก็มีรูปเด็กมาสามคนเนาะ มีพระหนึ่งองค์เนาะ ทวนใหม่โอวาทสามอยู่ด้วยกันสามข้อนะคะ ข้อแรกคือการไม่ทำความชั่ว ซึ่งการไม่ทำความชั่วในที่นี้ก็คือการห้ามทำสิ่งต่างๆต่อไปนี้ห้าข้อ นั่นคือไม่ทำชั่วนั่นเองนะคะ ข้อที่สองการทำแต่ความดีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนในครั้งหน้าว่าการทำแต่ความดีนะมันมีความดีอยู่กี่อย่างนะคะ ที่เราสามารถทำได้ และข้อที่หกและข้อที่สามนะคะ การทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสนั่นเองนะอ่ะทีนี้เรามาดูค่ะในเรื่องของเบญจศีลนะคะ มาเริ่มดูข้อที่หนึ่งเลยค่ะ เอาล่ะ คุณครูก้อยก็จะ ใส่สีให้นะ ข้อที่หนึ่งคือไม่ฆ่าสัตว์นะคะ เห็นไหมคะนักเรียน ครูขยายใหญ่เนาะ ข้อที่หนึ่งคือไม่ฆ่าสัตว์นะคะ หรือ ไม่รังแกสัตว์ด้วยนะ ไม่ฆ่าสัตว์และไม่รังแกสัตว์นะคะ ไม่ฆ่าด้วยแหละ แล้วเราก็ไม่รังแกมันด้วยนะคะ อยู่ในศีลข้อที่หนึ่งนะคะ อันนั้นเล่นอยู่คลิปวิดีโอไว้ได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเขียนให้สวยๆนะลูก อ่ะต่อนะคะ คุณครูไปต่อนะคะ ข้อสองค่ะนักเรียนคะจำได้ไหมเอ่ย ข้อสองคืออะไร ข้อสองก็คือการไม่ลัก ขโมยนะคะ ขโมยเขียนอย่างนี้นะคะ ขะมอโอยอโมยนะคะ การไม่ลักขโมยนั่นเองนะ คุณครูไปต่อนะคะ อ้าวมาดูข้อสามค่ะลูก ข้อสามก็คือการไม่แย่งคนรักของผู้อื่นนะคะ นั่นก็คือถ้าเรารู้ว่าเขาแต่งงานมีสามีสามีแล้ว มีภรรยาแล้วแต่งงานแล้ว เราก็จะไม่ไปยุ่งกับคนที่เขาแต่งงานแล้วนะคะ ไม่ไปเป็นชู้กัน ไม่ไปเป็นเมียน้อยกันนะคะ ไม่ไปเป็นกิ๊กกันนั่นเองนะ ก็คือการที่รู้จักอยู่แบบสำรวมนะคะ ไม่ยุ่งกับคนที่มีลูกกับคนที่มีภรรยาหรือสามีแล้วนะคะ ตรงนี้นักเรียนยังเด็กอยู่นักเรียนก็ไม่เข้าใจหรอกแต่เดี๋ยวหนูหนูโตขึ้นนะจำข้อสามของคุณครูให้ได้นะคะ เพราะปัจจุบันนะคะที่มีคดีหึงหวงกัน แล้วก็ยิงกันตายฆ่ากันตาย ก็เพราะผิดศีลข้อนี้ล่ะค่ะ อ่ะต่อไปนะคะ ข้อที่สี่การที่เราไม่พูดโกหกนะคะ การพูดโกหกไม่ดีเลย แล้วครูก้อยก็ไม่ชอบคนพูดโกหกด้วยนะคะ นอกจากไม่พูดโกหกแล้วก็ต้องไม่พูดคำหยาบด้วย คำหยาบก็คือคำด่ากัน คำพูดจาที่ไม่เพราะนะคะ เช่นกู มึง หรือขึ้นเป็นสัตว์ตัวนั้นตัวนี้อย่างเงี้ย ที่หนูเคยได้ยินวัยรุ่น หรือผู้ใหญ่บางคนเขาด่ากันนะ พวกนั้นเป็นคำหยาบนะคะ ถือว่าเป็นการผิดศีลนะลูก ถ้าเราพูดเนี่ย เอาละค่ะ คุณครูไปต่อนะคะ ข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายค่ะลูก ไม่ดื่มสุรานะคะ ตอนนี้คุณครูไม่ห่วงนักเรียนนะ เพราะนักเรียนอยู่ป หนึ่ง เราก็ไม่ดื่มสุราอยู่แล้วใช่ไหมอ่า และอีกอันหนึ่งนะคะ พอโตขึ้นไปอีกนิดนึงก็ต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิดเลยนะคะ ถ้าจู่ๆมีคนที่เราไม่รู้จักเอาลูกอมแปลกๆมาให้ ห้ามรับเด็ดขาดนะคะนักเรียน เพราะว่าจะมีกลุ่มที่พวกค้ายาเนี่ยเขาจะเอายาเสพติดเนี่ยผสมไปในลูกอม พอให้นักเรียนอมแล้วนะคะ นักเรียนก็จะติด วันรุ่งขึ้นหนูก็จะอยากกินลูกอมชนิดนั้นต่อ ถ้าหนูไม่ได้กินนะคะ หนูก็จะมีการอารมณ์หงุดหงิด เหมือนบนพวกที่ติดยาบ้าที่เราดูในข่าวอะค่ะลูก บางคนติดยาขนาด ขนาดจำพ่อจำแม่ไม่ได้เลย บางคนเหมือนคนบ้าเลยพูดไม่รู้เรื่องนะคะ และบางคนนะคะก็ก่ออาชญากรรมด้วย ก็คือการจับคนนู้นคนนี้เป็นตัวประกัน การปีนเสาไฟฟ้าอย่างเงี้ยจะกระโดดลงมานะคะ ซึ่งพวกเนี้ยเป็นพวกติดยาทั้งสิ้น ถ้าแถวบ้านเรามีคนติดยาเสพติดนะคะ ให้นักเรียนอยู่ห่างจากเขานะคะ แล้วก็แจ้งคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ไปแจ้งตำรวจนะคะ ในการที่จะมาจับเขาไปบำบัดก็คือไปเลิกยานั่นเอง นะ เราอยู่ในสังคมปัจจุบันเราก็ต้องรู้จัก ระแวดระวังตัวนะคะ รู้จักสังเกตคนรอบข้างนะคะ ว่าคนรอบๆบ้านเราเนี่ยมีใครบ้างที่เขายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เราก็อย่าไปยุ่งกับเขาเด็ดขาดเลยนะ ห่างจากเขา และถ้ามีใครชวนให้เราเสพตามเขา เช่นดูดบุหรี่ตามเขามั่งละ หรือว่าให้กินยานั้นยานี้ตามเขามั่งละ เรารู้ว่ามันไม่ดีนะ ครูก้อยสอนแล้วนะลูกว่ามันไม่ดีนะ พระพุทธเจ้าก็สอนห้ามไว้แล้วด้วย ว่าอย่าทำนะคะ เราก็จะไม่ทำ นั่นคือศีลข้อห้านั่นเอง ไม่ดื่มสุราแล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับ ยาเสพติดค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้วันนี้นะคะ คุณครูก็จบในเรื่องของ โอวาทสามข้อที่หนึ่ง การไม่ทำความชั่ว ก็คือการงดเว้นจาก ห้าข้อนี้นะคะ ก็คือข้อห้ามห้าข้อนี้ คือ หนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่รังแกสัตว์ สังเกตไหมคะว่าทุกข้อจะมีคำว่าไม่ ไม่ ไม่ และไม่ ไม่ในที่นี้ก็คือห้ามนั่นเองนะคะ ข้อที่สอง ไม่ลักขโมย ข้อที่สาม ไม่แย่งคนรักของผู้อื่น ข้อที่สี่ ไม่พูดโกหก ไม่พูดคำหยาบ และข้อที่ห้า ไม่ดื่มสุรายาเสพติดนะคะ สิ่งเหล่านี้ไม่ดีเลยนะ นักเรียนจำศีลข้อห้าให้แม่นนะคะ แล้วก็อย่าทำนะคะ เพราะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้แล้วนะ ถ้าเราไม่ทำห้าข้อนี้ เขาว่ากันว่า คุณครูเคยฟังพระเทศน์พระบอกว่าถ้าเราสามารถรักษาศีลห้าได้ นักเรียนจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาและนางฟ้า หลังจากที่นักเรียนตายไปแล้วนะคะ อันนี้ครูก้อยก็ไม่ทราบว่าจริงหรือเปล่านะ แต่คุณครูก็ฟังพระเทศน์มาพระท่านก็สอนมาว่าอย่างนี้นะคะ แต่ในเมื่อท่านสอนแล้วมันเป็นเรื่องดีใช่ไหม ห้ามในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยไม่ให้เราทำ เราก็ต้องเชื่อและต้องปฏิบัติตามนะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะ ใครที่จดไม่ทันหนูก็หยุดคลิปวิดีโอไว้นะคะ แล้วก็ลอกให้ทันนะคะ แล้วก็พยายามอ่านคำที่เราเขียนด้วยนะ ไม่ใช่ว่าลอกเป็นตัวๆเฉยๆนะคะ ก็อ่านและสะกดคำไปด้วยนะคะ ก็จะทำให้เรารู้คำศัพท์มากขึ้นนั่นเอง ค่ะ วันนี้ครูก้อยก็ต้องขอจบเรื่องของหลักธรรมนำความสุขนะคะ ซึ่งวันนี้เราเรียนโอวาทสามข้อแรก คือการไม่ทำความชั่ว นั่นคือเบญจศีลนะคะ คือศีลห้า ข้อห้ามห้าประการนั่นเอง ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วครั้งหน้านะคะ เราจะมาเรียนโอวาทสามข้อถัดไปค่ะ คือให้ทำแต่ความดีนะคะ ว่าทำความดีมีอะไรบ้างนะ เราจะมาเจอกันในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ครูก้อยก็ต้องขอลานักเรียนไปก่อนนะคะ ขอให้นักเรียนมีความสุขนะคะ กับการทำงาน แล้วก็เป็นเด็กดีนะคะ รักษาศีลห้านะคะ ไม่ทำผิดศีลทั้งห้าข้อเลยนะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ขอบ๊ายบายนักเรียนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ